สวัสดีครับ ผม Aim The Last นะครับ กลับมาอยู่ผมในเกม Genshin Impact วันนี้เรามาอยู่กันใน quest ของกิจกรรมงานประชันจิตวิญญาณ ในส่วนของเรื่องราวงานประชันจิตวิญญาณนะครับผม quest ของวันที่ 3 นะครับผมก็คือ 1 วันแล้วก็วันที่ 2 มันจะมี quest นะครับ อันนี้คือวันที่ 3 ท่วงท่าของราชทูตแห่งเทพนะครับผมผลโหวตชุดพิธีการแสดงประชันกำลังจะเปิดเผยแล้วนะครับ ก็นี่คือวันที่ 3 นะ ตามที่ไพมอนพูดมาตอนเข้าเกมนะครับ นี่ก็เพิ่งตี 3นะผมเพิ่งเข้ามานะครับ ไป เราไป ที่อินาซึมะกันนะครับ ไปที่ร้านชุดตีเหล็กเหรอ กิวนักผจญภัยเอ้ยไม่น่าใช่มั้ง ไปตามนี้ดูก่อน ไปที่ร้านตีเหล็กนะครับ ก็คือ ตอนที่ผมเข้ามาไพมอนบอกว่า นี่ก็วันที่ 3 แล้วนะครับผมก็คือประมาณว่า ก็คือกลับไปที่นั่นกันนะฮะแล้วก็ไปดูกันว่าอายากะได้ใส่ชุดทีมอะไรกันแน่นะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ไปตรวจสอบผลโหวตกันนะครับผมดูซิว่าอายากะจะได้ใส่ชุดไหน สวัสดีทุกคน
もう人がいっぱい集まってるな。
มีคนมุงอยู่ที่กระดานข่าวสารไม่น้อยเลยฮะ
オイラにも見せてくれ。
はあ、こんなにも票に差が開くとは。演武伝心のような稲妻ならではの試合なら
ฉันนึกว่าคุณมาซาโกะจะชนะซะอีก
絶対雅子さんの方が勝つと思ってたのに。
มาซาโกะไหนก่อน
予想通りの結果だ。オルツィ城事件簿は気鋭の人気作品だからな。
จากในหา
物語も面白いし、
ชุดสไตล์ฟอนเทนนะครับผม
挿絵のフォンテーヌ衣装も特徴的だ。それにオルツィ城の身分は神里家のご令嬢にふさわしいと思わないか？
うん、オルツィー城は強気でいたずら好きだし、神里家のお嬢様とは全然似ても似つかないけど。
あれ？何言ってんだこいつら。え、掲示板を見てみろ。演武伝心の衣装の投票項目は、
<laughs> คิซึเนะกุจิของฉัน
お願い、私の選挙宮司にオルチ城事件簿。
แฟ้มบันทึกคดีของคุณโอริสนะครับผม
待て待て、この間言ってた投票って稲妻の四季の風物詩じゃなかったか？
นั่นสิ
いつの間に娯楽小説の主人公の衣装になったんだ
เปลี่ยนมาเป็นชุดตามตัวละครใน light novel ตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่นะเนี่ย
よ。
หรือว่าแก้ไขแผนงานในวินาทีสุดท้าย
これはちゃんと聞かないとな。
พวกเรารีบไปหาอายากะที่สำนักยาชิโร่กันเถอะนะครับ
今すぐ
โอเคไปถามดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงใส่ชุดของเมืองฟอนเทนนะครับ โอเค ไปที่คามิสโตะเอสเซนะครับ หาดคามิสโตะ ไปถามเขาสิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณหนู โอ้โห
申し訳ございません。投票用紙が入った2つの箱を取り違えてしまいました。
อ๋อ
小野寺さんが出張先から帰って気づいた時には、すでに結果が公表された後でして。
กำเลย
はあ、機密漏洩を防ぐためにわざわざ投票用紙に題名を書かなかったこと。
え、嘘
คุณโอโนเดระ
だろ。本当に演武伝心できる衣装の投票に。
旅人さん、パイモンさん、あなたたちも投票の。
รู้แล้วครับ
おお、オイラたちどころか、ここに来る途中みんなこの話題で持ち。
神里さん、このような重大な失態を犯したのは私たちの責任です。今すぐもう一度投票を。
いいえ、小野寺さん、少々お待ちください。まだ票を取り違えたことは、私たち大会陣営しか知らないこと。一般の、それに、模擬試合で流行りの作品の衣装が出てくることについて、特に不平や不満の声は上がっていませんでした。
อืม
大会の目的は、より多くの人に試合に興味を持っていただくことである以上、
อืม ก็คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผม
この不手際。
あやか、それってつまり。
はい。この結果を利用しましょう。最後の模擬試合で。
しかし、それではご迷惑をかけてしまいます。何しろ小説の登場人物の衣
大丈夫です。小説に登場したフォンテーヌ様式の衣装は、普段の服装とは違いますが、慣れるように頑張ります。
อืม
おお、
อายากะ
平然としてるけど、
ใช่ดูทรงพลังมากเลยนะครับผม
なんだか迫力が
はい、わかりました。模擬試合で最大限の実力を発揮していただくために、読者用の行事の衣装をこの
はい、お願いします。
โอเค ก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผม เพื่อให้ทุกคนมาสนงาน
あやか、
ประชันความกล้าอาคิสึ
小説の登場人物の衣装を着て
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไงมาไง เออ
模擬試合に出るなんて
เดี๋ยวมาไงมาไง
本当に大丈夫なのか？
ご安心ください。
งานประชันดาบนะครับผมประชันความกล้าอาคิสึมาไงก่อนโอ้ยเบลอไปหมดแล้วตี
無理はしていませんよ。
3นะครับ
それにちょっとだけ嬉しいんです。今まで華麗な衣装を着て舞台に上がることを考えると、動きが綺麗かどうか。しかし、小説の登場人物の衣装であれば、そのように考える必要はありません。
อืม
これで模擬試合を見る皆様も、伝統の形を新たな楽しみとともに味わえるでしょう。
<laughs> ที่แท้ไอ้กะก็คิดแบบนี้นี่เองนะครับผม
いえ、これだけではありませんね。
私は心の中で、いつか普段とは違う姿になることを。旅人さん、知り合ったばかりの頃に、あなたはこうおっしゃっていました。
อ่า ใช่ครับผม
あの時の私は、自分もこの異国様式を体験できる日が来るとは思いもしませんでした。それに、
<laughs>
お母様も昔、異国の服装に憧れていました。こう考えると、この特別な衣装は。
投票を取り違えはしたけど、結果的にいい方に転んだみたいだな。
はい。旅人さんの実力を信じています。小野寺さんと服の採寸を済ませたら、会場へ行ってあなたたちの試合を見に行きますね。
อืม ได้เลยครับผม โอเคก็ตามนั้นนะครับผม ซึ่ง กลับมา เอามีแค่นี้เองเหรอ quest ของวันนี้ ก็คือเป็นในเรื่องของชุดอายการนั่นแหละครับผมว่า เกิดการผิดพลาดของผลโหวตนะครับเลยตอนนี้ก็คือต้องตามน้ำไปก่อนเนาะปล่อยเลยตามเลยไปก่อนนะครับ ก็คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผมคือชาวเมืองก็ไม่ได้ตังหงิดอะไรนะครับแต่คิด ซะว่ามันคือการเซอร์ไพรส์เฉยเลยนะครับ โอเคตอนนี้ทางเราก็เลยต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ คือทำให้คนมาสนใจเทศกาลนี้มากขึ้นโอเคแต่ก่อนอื่นวันนี้วันที่3นะครับเราจะเจอกับยูนานอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิขอคุยด้วยหน่อย หรือจะเป็นพวก dialogue เดิมนะครับ dialogue เดิมเลยนี้ที่อ่านไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ โอเค งั้นมาเจอกันหน่อยดีกว่าโหไม่ต้องคิดเยอะผมไม่อยากไฟคุณมานานแล้วให้มันรู้ไปเลยว่าใครมันเหนือกว่านะครับ ก็วันที่3นะครับ สำหรับวันนี้เนาะโอเค มาครับผมความรุนแรงชั่ววูบปลดปล่อยการโจมตีที่อัดแน่นไปด้วยจิตวิญญาณออกมา1ครั้งนะครับผมทำให้เกิดความเสียหายกายภาพอย่างรุนแรงแก่คู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้ ปลดปล่อยการโจมตีที่อัดแน่นไปด้วยจิตวิญญาณออกมา1ครั้งไม่ใช่การโต้กลับแล้วสิรอบนี้นะครับ อ่ะลองดูลองดูเดี๋ยวครับคุณทนเลยนะเจอกันอีกแล้วนะ อ่ะระดับความยากเลยนะครับ อ่าฮะ สวัสดีครับพี่เบิ้ม หรืออีกชื่อหนึ่งที่ผมรู้จักแกก็คือ อาซาริก <laughs> โมเดลเดียวกันนะครับผมโมเดลเดียวกันกับอาซาริกแล้วก็ เจตนะครับเจตนี่ก็โมเดลเดียวกับ
貴様の旅はここ。
ไอริไมธาตุน้ำตัวนั้นนะครับผมแค่เปลี่ยนสีผมยังไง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  เออกันก่อนกันก่อนตอนนี้กันก่อนไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาดิอ่ะฟันฟันฟันเก็บเกตเอ้ยหลบไม่ทันเดี๋ยวผมขอ ดูการโจมตีมันก่อนนะครับ เอาไงอะตีดิ รออยู่เนี่ย อะไรอะ เออ อ๋อมันไปอย่างนี้โอเคมันเหมือนเป็นเพียงหินนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ อ้าว เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ ชาร์จเกจให้เต็มเฮ้ย โอเคโอเคโอเคมา เอาใหม่ครับเอาใหม่ มันต้องทำให้มันโกรธนะครับแล้วก็ใช้ท่าใหญ่กับเราสังเกตได้จากหลอดเลือดข้างใต้นะครับ โอเคเอาละเอาละเอาละ โอเคสวนไปกัน ใช้ตีได้แล้วลองดูนะครับ เป็นการกด Q แล้วก็ทำ damage ทันทีเลยนี่เองนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอหมอนี่ ไอหมอนี่ <laughs> ไม่ทันได้ตี อ๋อโอเคก็ไม่ได้สู้ยากเลยนะครับเพราะว่า ulti มันค่อนข้างที่จะคือค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับ ulti รอบนี้เนอะกด2ที ตุยเลย <laughs> โอเคไปลองแบบปรมาจารย์ดูกันครับผมก่อนปิดคลิปนะ มาครับผมปรมาจารย์ ดูสิ รอบนี้เรา ศึกษา movement มาละไม่น่ายากนะครับ อันนี้หลบก็ได้นะ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้น เฮ้ยมีกระโดดด้วยเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค จะจำไว้ครับผมจะจำไว้อาซาลิก อะไรทำอะไร เย้ย เอานึกว่าจะฟาด เอาท่าใหญ่มา สวนไปก่อนนะครับผมแล้วก็กดนี่ไปแล้วไป 80,000 อ้าวไม่เอาเหรอนึกว่าจะเอาต่อ มาดิมาดิมาดิเอาอีกเอาอีกเอาอีก เฮ้ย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  เอากันไม่ทันเหรอโอเคไม่เป็นไรนะครับไอ้ท่านี้มันใช้แรงเหวี่ยงเยอะนะ ท่านี้อีกแล้ว นึกว่ามันจะฟาดเรานะ นี่ไงโหเอาเรื่องนะเราเนี่ยฮะ ระหว่างดาบของอินาซึมะกับหอกของทะเลทรายอะไรจะแข็งกว่ากันล่ะไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือดาบผมมาดูเบลดรู้จักเปล่าดาบเลเวล1อ่ะ แต่ดูไม่เหมือนดูเบลดเลยนะครับ มันเหมือนดาบที่ไม่มีในเกมนะปกติไม่มีอยู่แล้ว ตายไหม ไม่ตาย กันไม่ทันนะครับ จะตายอยู่แล้วนี่ตีธรรมดาก็ตายนี่ไง <laughs> โห1 นาที 32เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้ผมมาทำสถิติใหม่ที่หลังเนาะนี่ก็เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ quest วันนี้ก็คือเป็นเรื่องวุ่นๆนะครับของ วัยรุ่นมีปัญหาเรื่องการ โหวตชุดนะครับผมก็คือดันมีปัญหาซะได้ โอเค รับเพชรมันโหลดนี่เลยชิบชิบ Primogem โอ้รวย จังหวะนี้ผมรวยเลยแหละ <laughs> มีให้คุยอีกไหม หลังจากสู้เสร็จแล้วเป็นไง นี่ไงโอ้เธอนี่เองก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยคิดเลยนะมาฝันมาก่อนเลยว่าจะพ่ายแพ้ให้กับยายหนูที่แขนขาผอมแห้งแบบนี้แต่เธอเก่งจริงๆนั่นแหละฉันน่ะไม่ได้พ่ายแพ้เพราะ อ่อนหัดหรอกนะ <laughs> ฮ่าฮ่า แต่คุณจะยังอยู่ที่สมะ คุณจะยังอยู่ที่อินาซึมะต่ออีกเหรอ ทำไมล่ะใครตั้งกฎเอาไว้หรือไงว่าถ้าแพ้จะอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ <laughs> บอกตามตรงก็ได้2 วันนี้ฉันกำลังรอพี่น้องในกลุ่มนั่งเรือรอบต่อไปมารับฉันกลับนะอ้าวสุดเธอก็ยังไม่อยากกลับนะแต่ไม่มีแต่รอคนมารับ ถ้ารู้แต่แรกว่าจะแพ้ตั้งแต่รอบที่3ฉันก็คงไม่งานตั้งหลายวันขนาดนั้นแล้วทำเอาหลายวันมันนี่หาเงินไม่ได้เลยดีนะที่ก่อนหน้านี้ชนะมา2 รอบหลังจากเอาเงินรางวัลที่ได้มาไปโปะค่ากินอยู่หลายวันมานี้แล้วก็ยังพอเหลืออยู่บ้างนะครับโอ้น่าสงสารนะแต่ยังดีนะครับที่ชนะมา2 รอบฮะ ดีใจด้วยนะครับยูหนาน โอเค <laughs> งั้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมคอยติดตามผมด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ